สวัสดีค่ะ ยังจำกันได้หรือเปล่า แม่มายูกลับมาแล้วนะ หลังจากที่ห่างหายจากการคลิปล่าสุดคือวิธีกินให้ลงลูกอะไรยังไงนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าลูกออกจากท้องแล้วนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยังดูป่องๆอยู่ แต่ว่าออกมาแล้วนะคะ 2 ตัว ซึ่งที่มายูเคยเล่าให้ฟังมั้งเนาะ ไม่รู้เคยเล่าไปหรือยังว่าจริงๆแล้วมายูเป็นแฝดประเภทไหน ก็คือมายูเป็นแฝดแท้นะคะ เป็นแฝดแท้ใช้รกร่วมกัน เป็นไข่ใบเดียวกันเลย แฝดแท้ไข่ใบเดียวกันใช้รกร่วมกัน แต่ว่าอยู่คนละถุง ก็คือน้องจะอยู่คนละถุง ซึ่งมีความเสี่ยงเยอะระดับหนึ่งเลย ก็คือถ้าแม่ๆที่รู้ๆกันนะคะ แฝดมันก็มีหลายประเภท ซึ่งประเภทนี้ก็คือเสี่ยงรองลงมาจาก เป็นน้องที่อยู่ถุงเดียวกันอะไรอย่างนี้ ซึ่งแม่มายูก็คือป้องกันมาตั้งแต่ 25 วีค แล้วก็เริ่มแบบนั่งรถเข็น พยายามแบบเคลื่อนไหวน้อยที่สุดอะไรอย่างนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่มายูเป็นมีเรื่องรกเกาะต่ำเข้ามาด้วย ก็คือตั้งแต่วีคต้นๆ 20 วีคต้นๆ ก็คือเห็นละว่ารกเกาะต่ำ ซึ่งคุณหมอตอนนั้นก็บอกว่าไม่แน่อายุครรภ์เยอะขึ้นเรื่อยๆ มันอาจจะเคลื่อนแล้วก็อาจจะดีขึ้น แต่ว่าหารู้ไหมจนคลอดมาแล้วไม่เคลื่อนจ้ะ ไม่หายไปจ้ะ ซึ่งเดี๋ยวแม่มายูจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าประสบการณ์ตอนที่แม่มายูตกเลือดถึง2ครั้ง แต่ละครั้งเป็นยังไง แล้วเรื่องราวเป็นยังไง มาเริ่มกับเหตุการณ์แรกเลย เหตุการณ์ตกเลือดครั้งแรกของแม่มายู ตอนนั้นรู้สึกได้ว่าตอนนั้นครบประมาณ 31 วีค ตอนนั้นก็ก่อนหน้านี้เราก็เซฟตัวเองแล้วนะ ก็คือนั่งรถเข็นเดินน้อยที่สุดอยู่แบบเจียมเนื้อเจียมตัวแล้ว แต่ตอนนั้นประมาณ 30 จะมีเสียงบรรเลงคลอด้วยนะคะ นั่นคือเสียงลูกร้องคุณยายดูอยู่ ก็คือว่าตอนนั้น 31 สัปดาห์ เราก็ยังแบบไม่ได้ตั้งใจจะอะไร เราก็อยู่ปกติของเราไป ทีนี้วันนั้นเนี่ยอยู่ดีๆตอนเช้าประมาณช่วง 8 โมงเลย เลือดมันตกมาเป็นแบบเป็นหยดๆหล่นแบบออกผ่านจากการแบบเราใส่แคร์ฟรีอย่างเงี้ย ก็ยังออกมาแบบเป็นหยดลงที่พื้น ก็เลยตกใจมาก ตอนนั้นก็รีบไปกันรีบพาไปโรงพยาบาลเลย ก็คือโชคดีที่พักอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล ก็เลยไปถึงได้เร็วนะ ก็พอวันนั้นพอไปถึงปั๊บอะทีมแพทย์แกก็เหมือนแบบมาวัดปากมดลูกว่าเปิดไหม ซึ่งตอนนั้นของเรายังปากมดลูกยังไม่เปิด ซึ่งก็แบบโชคดีมากที่แบบเอ้ยปากมดลูกยังไม่เปิด เขาก็เลยคุณหมอก็เลยตัดสินใจที่จะฉีดยากระตุ้นปอด ซึ่งปกติยากระตุ้นปอดเนี่ยจะฉีดทุกๆ 12 ชั่วโมง แล้วก็ฉีดทั้งหมด 4 เข็ม วันนั้นแม่มายูก็เลยต้องแอดมิดโรงพยาบาลเลย พอไปถึงปั๊บก็คือคุณหมอก็บอกเลยว่าต้องมีการแอดมิดนะฉีดยานู่นนี่นั่น เราก็โอเคทำใจแล้วก็เข้าไปอยู่ที่โรงพยาบาลเลย ซึ่งโรงพยาบาลเนี่ยแอดมิดไปประมาณนั้นประมาณ 3 วัน แอดมิดประมาณ 3 วัน ซึ่งไม่มีใครไม่สามารถเยี่ยมได้ คือสามีเยี่ยมได้เท่านั้นคนเดียว เพราะว่าเป็นช่วงโควิด แล้วเยี่ยมตั้งแต่ตรงช่วงเย็น 5 โมงถึง 8 โมงเย็นแล้ว เพราะว่ามาอยู่ในห้องฉุกเฉินเลย ซึ่งแบบข้างๆก็คือจะมีคนคลอดธรรมชาติตลอดเวลา ใช่ซึ่งมีคนคลอดตลอดก็เลยแบบเหมือนเราก็เลยไม่สามารถให้คนแบบเดินไปเข้าออกอะไรอย่างนี้ได้ตลอดก็เลยต้องอยู่คนเดียวแบบเงาๆตอนนั้นก็เครียดมากว่าแบบเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกไหมแล้วต้องยังไงแล้วหมอก็ห้ามลงจากเตียงอันนั้นคือช่วงแอดมิดรอบแรกนะห้ามลงจากเตียงแม้กระทั่งจะไปเข้าห้องน้ำอยู่ในห้องพักของเราเนี่ยก็ยังเข้าไม่ได้ก็แปลว่าต้องทำทุกอย่างบนเตียงก็เป็นประสบการณ์ที่แบบตกใจแล้วก็ไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นไวขนาดนี้เพราะ plan น่ะตั้งใจว่าจะคลอดประมาณ36สัปดาห์นั่นไงตั้งใจไว้แบบเผื่อไว้เลยว่า36ต้องรอดสิฉันแข็งแรงทำไมถึงจะไม่รอดแล้วอยู่ๆก็มาเกิดขึ้นตอน31 วีคซึ่งแม่ๆต้องระวังแม่ๆท้องแฝดและรกเกาะต่ำแบบแม่มาอยู่เพราะว่ามันเสี่ยงมากรกเกาะต่ำมันทำให้เลือดออกได้ตลอดเวลา หลังจากที่อยู่โรงพยาบาลไป3วันก็ซึมๆไปนิดนึงก็ตกกระจายไปพอกลับมาอยู่บ้านก็เอาละจ้ะไม่เคลื่อนไหวเลยนะกลัวมันจะตกเยอะกว่านี้ถ้าเลือดมันออกเยอะกว่านี้จะทำยังไงดีละฉันก็เลยแบบกลับมาก็คุยกับแฟนว่าเฮ้ยอยู่เราจะยังไงดีหมอต้องควรจะต้องมีโถฉี่ดีไหมก็ไปจัดโถฉี่มาถ้าแม่ๆเห็นคลิปก็จะมีคลิปที่ใช้โถฉี่ด้วยนะตอนนั้น โถฉี่ก็มาเก้าอี้อาบน้ำก็มาอะไรมาอีกอะรถเข็นแล้วก็มาอยู่แล้วซึ่งมันก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่แม่มาอยู่ก็ต้องแบบหามาเพื่อที่จะให้ทำให้การเคลื่อนไหวของเราอะน้อยที่สุดเพราะเรากลัวตกเลือด ก็กลับมาอยู่บ้านดิบดีได้เลยตั้งแต่31สัปดาห์อยู่โรงพยาบาลไป3วันแล้วกลับมาอยู่บ้าน จริงๆไม่ถึง2อาทิตย์เต็มๆด้วยซ้ำนะที่อยู่แบบนิ่งๆจริงๆอ่ะไม่ออกข้างนอกกินข้าวในบ้านทุกอย่างอยู่ในบ้านและเคลื่อนไหวน้อยที่สุดขนาดเตียงจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะยังใช้เหมือนเป็นรถเข็นก็ลงรถเข็นก่อนถ้าสมมติจะถ่ายหนักก็เข็นรถเข็นไปถ่ายหนักอาบน้ำแล้วก็นั่งเก้าอี้อาบน้ำคือทุกอย่างไม่เคลื่อนไหวแต่ถ้ามาอยู่จะแค่ฉี่ล้างหน้าแปรงฟันหรืออะไรเงี้ยก็คือคุณสามีจะเอาน้ำเข้ามาให้แล้วก็ทำทุกอย่างอยู่บนเตียงนะนี่คือเราก็เต็มที่สุดๆแล้วอ่ะไม่เคลื่อนไหวจริงๆแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นวันนั้นจำได้ดีวันนั้นอยากกินบวบผัดไข่ ก็ได้บอกสามีไปว่ายูอยากกินบวบสามีก็งั้นก็เธอหั่นบวบไปก็กำลังนั่งหั่นบวบอยู่จ้าอยู่หน้าทีวีก็หั่นหั่นหั่นไปกำลังหั่นเสร็จกำลังลุกขึ้นจะเอาบวบไปส่งที่ครัว ปุ๊บโผล่ลงมาก็กลายเป็นมองลงไปที่พื้นมันกลายเป็นก้อนเลือดที่แบบเป็นก้อนเลือดที่ใหญ่มากกว่าครั้งที่แล้วแบบตอนนั้นคือเป็นแบบหยดหยดถูกต้องไหมคะเป็นแค่หยดหยดแต่อันนี้มันเป็นก้อนแบบโผล่ลงมาแล้วมันก็กระจายตัวเลือดกระจายตัวแล้วก็เป็นแบบพอเราตกใจแล้วว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่เราจะเดินไปหาสามีแล้วที่มันโผล่ลงมามันก็ไหลไหล คือนึกออกไหมว่ามันจะเป็นแบบเหมือน เมนอะแบบเวลาเราเป็นเมนแล้วมันไหลลงอะแล้วเดี๋ยวมีภาพแล้วจะตกกระจายคือแบบแล้วพอมันไหลออกมาเราก็แบบเฮ้ยมันทำตัวอะไรทำตัวไม่ถูกแล้วสามีก็ทำตัวไม่ถูกก็งงกันแบบเฮ้ยจะทำยังไงอะสามีก็รีบหยิบเอกสารรีบอะไรหยิบกุญแจรถใช่แล้วก็รีบไปกันแต่ตอนนั้นมิวก็รีบนั่งที่รถเข็นซึ่งอยู่คอนโดใช่ไหมคะมันอยู่คอนโดก็คือพอเอารถเข็นขึ้นนั่งรถเข็นปั๊บสามีหยิบเอกสารนู่นนี่นั่นทุกอย่างปั๊บรีบไประหว่างทางจะไปลิฟต์ก็คือเลือดหมดเลยคือเลือดมาอยู่เหมือนไหลไม่หยุดคือมันตกเลือดมันไม่ได้ตกแค่โพละรอบเดียวมันตกแล้วมันไหลยาวเป็นทาง ไหลไปขนาดขึ้นรถก็ยังไหลอยู่สามีเอาผ้าเช็ดหน้าไม่ใช่เอาผ้าเช็ดตัวมาให้3ผืนก็ยัดยัดยัดใส่กันไปขึ้นรถไป โชคดีอีกแล้วที่โรงพยาบาลใกล้ซึ่งอยู่ใกล้คอนโดมากๆก็พอไปถึงปั๊บ ตอนจะเป็นก็เป็นเลือกเวลามากลูกเนี่ยตอนครั้งที่แล้วใช่ไหมเป็น8 โมงเคารพธงชาติวันนี้ตอนนี้รอบที่2ตกเลือดเป็นตอน6 โมงเย็นจ้าเคารพธงชาติอีกแล้วนางก็มาค่ะให้เลือดตกยังออกกันไปไปถึงโรงพยาบาลพอไปถึงโรงพยาบาลก็รีบเข้าไปที่ ICU ที่เป็นเกี่ยวกับท้องของคนตั้งครรภ์อย่างเงี้ยค่ะก็พอเข้าไปเขาก็รีบเช็คปากมดลูกเลยเพราะว่าเลือดมันไหลเยอะมาก ปากมดลูกเปิดไหมในใจก็ภาวนาอย่าเปิดเลยอย่าเปิดเลยสวดมนต์สวดมนต์อ่ะพอเช็คมาเปิด1 เซนซึ่งแม่เวลาเช็คดูเวลาว่าปากมดลูกเปิดไหมอะไม่รู้จะพูดอะไรโคตรเจ็บอะคือมันเป็นความรู้สึกแบบ คือเขาเหมือนเอาเครื่องอะไรเข้าไปเหล็กๆอะยัดเข้าไปข้างในใช่ไหมยัดเข้าไปข้างในแล้วเขาก็เหมือนพยายามขยับซ้ายขยับขวาส่องดูแล้วมันก็เป็นเสียงก็แก๊กก็แก๊กอะเขาเข้าใจ feeling ไหมมันจะเป็นเหมือนเราก็ถ่างขาอยู่แล้วเขาก็ก็แก๊กก็แก๊กอยู่ที่ตรงนั้นอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะทุกคนก็มาดูกันว่าเฮ้ยมันใช่กี่เซน1 เซนไหมเออ1 เซนอ่ะพอเป็น1 เซนเราก็รู้สึกใจเสียแล้วว่าพอถ้ามันเปิดแล้วอ่ะปากมดลูกเราไม่มีทางที่จะแบบเปิดแล้วจะมาปิดถูกไหมมันเปิดแล้วมันก็คือมันจะขยายออกไปอีกถ้ามันเลือดตกอีกมันก็ขยายออกไปอีกแล้วว่าใจเสียแล้วเราก็เชี่ยจะคลอดตอนนี้เลยเหรอมันไม่ได้ตอนนั้นมาอยู่แค่จะอีกแค่วันเดียวจะ33 วีคเต็มใช่วันนั้นน่าจะเป็นวันพุธวันพฤหัสเนี่ยจะครบ33 วีคก็คืออีกวันรุ่งขึ้นมายูก็กำลังนั่งรอนับว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะครบ33แล้วเพราะว่ามันเหลือแค่3สัปดาห์มายูอยากให้น้องอยู่ถึง36พอเนี่ยก็จะประมาณ33มายูก็เฮ้ยมันยังคลอดตอนนี้ไม่ได้ถ้าน้องคลอดตอนนี้คือแย่แน่ๆนึกสภาพถ้าเด็กๆแบบเหมือนแค่33สัปดาห์แล้วเป็นน้องแฝด2คนน่ะคือการเจริญเติบโตอะไรทุกอย่างมันก็ยังเหมือนยังไม่เต็มที่ยังไม่สมควรที่จะออกตอนนั้นคุณหมอก็เลยตัดสินใจฉีดยายับยั้งการคลอดเหมือนยับยั้งการคลอดให้มายูก็คือ มันจะเป็นเหมือนเป็นมาทางสายเลือดอะค่ะเป็นไม่ใช่ฉีดสิอย่างนั้นแสดงว่าให้ยาทางสายเลือดเขาก็จะให้มาเป็นเหมือนเป็นน้ำอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมายูไม่ชื่อยาอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้เนาะทางการแพทย์เขาก็ให้ยาทางสายเลือดมาเป็นยายับยั้งคลอด แล้วก็มายูก็ต้องฉีดยากระตุ้นปอดอีก4เข็มเหมือนรอบแรก เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องสืบว่าจะ admit ไหมต้อง admit ชัวร์ๆก็ admit ไปเลย admit ยาวก็ฉีดยากระตุ้นปอดก็ฉีดไปเขาก็แบ่งฉีดเป็น2วันอะไรทุกๆ12ชั่วโมงอย่างที่มายูเคยบอกแล้วก็มียายับยั้งคลอดซึ่งไอยายับยั้งคลอดเนี่ยมันก็จะอิงตามโดสที่หมอมองว่าปลอดภัยกับแม่และลูกซึ่งณตอนนั้นก็ยังไม่ได้ใช้โดสที่เยอะคือคุณหมอก็เริ่มจากโดสในปริมาณที่เรารับได้ก็จะมีคุณหมอมาเช็คตลอดว่าคุณแม่ใจสั่นไหมรู้สึกเป็นยังไงมือสั่นขาตัวสั่นหรือว่าหายใจไม่สะดวกหรือเปล่าหรืออะไรยังไงซึ่งเราก็ยังอาการยังโอเคยังถือว่าแข็งแรง แต่ลูกๆเนี่ยตรงท้องเราก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นพอท้องก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องวัดก็คือเครื่องอันนึงกลมๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นมีกลมๆ3ตุ้มใช่ไหมอันนึงก็จะคือเดี๋ยวมายูจะมีรูปให้ดูกลมตุ้มนึงก็เป็นน้องคนพี่น้องคนพี่น้องเชอรีน้องชาลีนหัวใจเต้นไหมการอัตราการเต้นของหัวใจเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วอีกเครื่องนึงก็จะแบบไว้ตรงกลางๆอะไรตรงนี้หน่อยก็คือเพื่อที่จะดูความแข็งของท้องเราว่าเรามีความถี่ท้องแข็งยังไงซึ่งก็จะมอนิเตอร์คุณหมอก็จะมอนิเตอร์ตลอดแล้วมันก็จะไปโชว์ค่าเป็นกราฟอยู่ที่นั่นอยู่ที่จอมอนิเตอร์ของคุณหมอซึ่งถ้ากราฟเราเหมือนมันมีความผิดปกติหรือว่ามันดูแบบท้องแข็งถี่เกินไปแบบเราก็จะรู้สึกนะเขาก็จะเริ่มมาหาละว่าเอ้ยเป็นยังไงมดลูกจะเริ่มมาเช็คซึ่งตอนนั้นก็อยู่ไปแบบนี้ก็ไม่ได้ลงไปเลยก็คือไม่ได้ลงจากเตียงมาอยู่เข้าไปโรงพยาบาลประมาณวันพุธมั้งพุธตอนเย็นเข้าไปพุธตอนเย็นก็คือหลังจากนั้นอยู่ยาวไปอ่ะ20วัน20วันเต็มๆที่มาอยู่นอนอยู่กับที่และอยู่บนเตียงเฉยๆไม่ได้ลงไปเลย
อยู่ห้องคลอดพิเศษใช่ไหม
ใช่อยู่แล้วไม่ได้ลงไปจากเตียงเลยก็คือกินข้าวเช็ดตัวฉี่อึทุกอย่างพี่พยาบาลทำให้หมดเลยซึ่งแบบขอบคุณพี่ๆพยาบาลทุกคนจริงๆที่แบบดูแลดีมากคือดูแลจนเราแบบจนเราตอนแรกๆก็อายมากอุ้ยเขาจะนู่นนี่นั่นแต่หลังๆเริ่มชินเริ่มแบบพี่เขาก็ แบบเหมือนกับ happy ที่จะทำให้เราจริงๆเราก็รู้สึกว่าโอเคสบายใจกล้ากดเรียกกล้าอะไรก่อนนี้ก็จะไม่กล้ากดเรียกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ห้องข้างๆก็จะคลอดกันใช่ไหมนี่เป็นห้องคลอด
ใช่แล้วห้องมายูก็คืออยู่เป็นแบบในห้องคลอดพิเศษซึ่งพอเป็นห้องคลอดพิเศษเนี่ยก็คือจะซุกโซนจริงๆห้องที่มายูนอนก็คือห้องคลอดเป็นห้องคลอดธรรมชาติใช่ไหมล่ะถ้าสมมติว่าห้องอื่นๆเนี่ยเขาคลอดธรรมชาติเสร็จพอเขาคลอดเสร็จเบ่งกันอืดอาดอืดอาดมีเสียงเสร็จเขาก็จะย้ายไปเป็นห้องพักใช่ไหมแต่ของมายูก็คืออยู่ห้องคลอดตลอดเพราะฉะนั้นหน้าห้องมายูก็จะเป็นแพทย์มอนิเตอร์กันหลายคนก็คือจะมีแพทย์เข้าเวรอะไรมีพี่พยาบาลคอยมอนิเตอร์เราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทำให้พอเราอยู่ในห้องคลอดแบบนี้คนที่จะเข้าเยี่ยมก็ไม่สามารถเยี่ยมได้ก็จะมีได้แค่สามีเยี่ยมได้ตอนเย็นเหมือนเดิมซึ่งก็อยู่ไปสี่ตอนกลางวันก็เบื่อเหงาอะไรเศร้าคิดมากมันก็มีหลายๆความรู้สึกเกิดขึ้นมาตอนนั้นก็คือแบบไม่โซเชียลเลยนะปกติก็จะมี Facebook IG เล่นแบบที่เขาเล่นๆกันช่วงนั้นคือแบบเหมือนมัน down ไหมมันก็ไม่ down แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบกังวลมากกว่าว่าเฮ้ยลูกเราจะเป็นยังไงตอนนี้อายุครรภ์เราแค่เท่านี้เราจะเลือดออกไหมท้องเราแข็งอีกแล้วอะไรยังไงมันจะแบบมันมีความคิดในหัวตลอดเวลามันก็รู้สึกอยากอยู่กับตัวเองแล้วก็แบบอ่านหนังสือฟังเพลงดูทีวีอะไรที่มันเป็นง่ายๆแล้วก็ไม่โซเชียลคือหายไปจากโลกโซเชียลเลยซึ่งเพื่อนก็ถ้าเพื่อนที่สนิทสนิทก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันหายไปว่ะก็จะมาทักมาคนที่ทักมาก็จะได้ทราบข่าวว่าเอ้ยมาอยู่ตรงนี้นะเป็นแบบนี้นะแต่เขาก็ไม่สามารถเยี่ยมกันได้อยู่ดี ซึ่งนั่นแหละ20วันนั้นก็ได้ผ่านไป ป่ะนะต่ออีกคลิปนึงเหนื่อย ก็อยากจะฝากแม่ๆนะคะที่ตั้งท้องอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นท้องเดี่ยวท้องแฝดท้อง อยู่ตอนนี้เนาะก็คืออยากให้ คือมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงๆคือโอเคเราคิดบวกเราคิดว่าเราแข็งแรงหรือว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเราอ่ะมันก็อาจจะจริงอย่างท้องเดี่ยวอย่างเงี้ยโอกาสที่จะเกิดมันอาจจะไม่เยอะมากแต่อย่างเคสท้องแฝดแล้วยังมีโรคกอต่ำหรือยังมีเรื่องอะไรอื่นๆที่แบบเป็นโรคอื่นๆแทรกซ้อนอย่างเงี้ยอยากจะให้ระมัดระวังตัวไว้ด้วยก็คืออยากให้ระมัดระวังทุกๆเรื่องเลยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในการที่เราตั้งท้องที่มีเด็กน้อยๆอยู่อ่ะแล้วถ้าเกิดมีการตกเลือดเกิดขึ้นอ่ะอยากให้ตั้งสติที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องตั้งสติทั้งเราและแฟนเราอย่างเงี้ยต้องตั้งสติให้แน่ๆเลยว่าเอ้ยจะต้องทำอะไรต้องรีบไปโรงพยาบาลคือพอตกเลือดปั๊บเราเริ่มนับเวลาตกเลือดเลยนะสมมุติเราตก6โมงอ่ะ6โมงครึ่งอ่ะเราควรจะต้องถึงโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้สำคัญมากโทรศัพท์อย่าลืมนี่แฟนลืมนะขนาดว่ามีสติแล้วนะจ๊ะตอนนี้นี่มาเตือนนางก็เลยต้องกลับมาเอาอีกรอบนึงซึ่งโทรศัพท์เนี่ยห้ามลืมเลยเพราะว่ามันต้องติดต่อกันบางทีเราอาจจะต้องเข้าไปในห้องสื่อสารกับแฟนไม่ได้อะไรยังไงมันอาจจะได้ติดต่อกันเอกสารที่โรงพยาบาลว่าเรามีเอกสารฝากครรภ์นะเพื่อที่จะเอาไปโชว์ไปยื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่เพื่อที่มันจะได้ไปแบบเหมือนกับเดินเรื่องได้ไวทุกอย่างก็จะเสร็จเร็ว แต่ท้ายที่สุดแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ อดทนกับความเจ็บปวดที่มันจะเกิดขึ้นคืออยากให้แบบมีกำลังใจคือมายุอยากให้กำลังใจว่าแบบว่าเฮ้ยเวลามันเจอเหตุการณ์แบบนี้มันแย่มากอะแต่พอเราผ่านมาได้แล้วกลับมองย้อนกลับไปอะเฮ้ยมันเราก็มีความสุขที่เราแบบ เหมือนเราสู้เพื่อเขาอะไรเงี้ยเราเจ็บตัวเรายอมเจ็บตัวเพื่อเขาเพื่อให้เขาแข็งแรงแล้วก็ คลอดมาเจอหน้าเราแบบอย่างแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อยากให้แม่ๆทุกคนสู้ๆนะคะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวมายูจะทำค่อยๆถ้าว่างเมื่อไหร่ก็จะค่อยๆทำคลิปเกี่ยวกับการแล้วก็จะมีคลิปต่อไปอาจจะเป็นคลอดวันคลอดอะไรก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะที่ channel MayuTong Family เนาะ ขอบคุณค่ะ